ย่าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้า The Hulk ข้าคือ Mosasaurus พ่นน้ำใส่ทีน นี่ไอ้ไม่ได้กลัวเราตัวเขียวในชุ่งชนเลยนี่เป็นไงฮ่าฮ่าว่ายต่อดีกว่าไปเจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้ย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 ช่วยด้วยติดซ้ายเฉียดซ้ายติดซ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยถอยถอยไม่ได้ถอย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 อึดอึดอ๋อมาแล้วมาแล้วอึดอึดอึดติดธงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอุ้ย
น้ำอุ่นนะ
ว่ายซ้ายว่ายขวาอ๋อวนไปวนไปเฮ้ยเจอเจ้า Spiderman สลบจมน้ำหรือเปล่านี่ลองไปช่วยหน่อยสิเฮ้ยอ๋อวนก่อนวนก่อนแล้วก็วิ่งไปชนเลยปุ้งตื่นตื่น Spiderman ตื่นแล้วโอ้ยดันแล้วดันแล้วไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอ้ยตดแตกอีกดูสิโอ้ยเหม็นมากเลยโอ้ยพ่นน้ำไล่กลิ่นตดก่อนโอ้ย แต่ Spiderman สั่งมาช่วยมันตดใส่เฉยเลยไอ้ไปตัวต่อไปวูฮูฮูฮู โอ้ยเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยววนกลับก่อน โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวดูที่ตัวอะไรเนี่ยมันน่ากลัวจังเลยตัวสีแดงด้วย โอ้ยวนวนเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีโอ้ยลุยเป็นลุยอ่ะไปเลยเอ้ยเฮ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 ้ยหลบต้นไม้ก่อนไอ้มันคือเจ้า Venom มันเองเฮ้ยไม่กลัวหรอกพ่นน้ำใส่เลยไหม
คุณฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยอ้าพ่นน้ำใส่เลย <laughs>